สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนฟังการพยากรณ์ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไป ดวงประจำวันพฤหัสที่ 26 สิงหาคม 2564 แรม 3 ค่ำเดือน 9 ปีฉลู คนเกิดวันอาทิตย์ งานเป็นช่วงที่รอคอยงานใหม่สำหรับคนที่ตกงาน ส่วนคนที่ทำงานอยู่แล้วจะมีรายได้ไม่มากนัก การเงินสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น รายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่าย แต่ยังมีคนคอยช่วยเหลือเมื่อท่านติดขัด ความรักสำหรับคนที่เป็นโสด ตอนนี้หัวใจยังว่างเปล่า ไม่ได้คิดสนใจใคร ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ความรักไม่ค่อยหวานแหวว หรือให้ความสนใจกันเหมือนเมื่อก่อน สุขภาพมีอาการปวดบริเวณมือ ข้อมือ ปวดเมื่อย หรืออาจมีอาการปลายประสาทนิ้วชา โชคลาภสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นั้น มีโชคลาภบ้างเล็กน้อย ไม่มากนัก ผู้เกิดวันจันทร์ การงานมีคนมาพูดหรือเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่ทำงานให้เราฟัง ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ หงุดหงิดใจ รำคาญใจ การเงินสำหรับคนวันจันทร์ รายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ใช้เกี่ยวกับครอบครัว ความรักสำหรับคนที่เป็นโสดอยู่นั้น ช่วงนี้มีคนอายุมากกำลังแอบมองแอบชอบท่านอยู่ ลองมองรอบๆกายท่านนะคะ สุขภาพ ระวังสุขภาพ ท่านอาจเป็นไข้ตัวร้อน โชคลาภสำหรับคนวันจันทร์ จะได้จากความฝัน ฝันดีๆ ฝันเป็นตัวเลขกันนะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคาร การงานประสบความสำเร็จดังตั้งใจ มีคนคอยช่วยเหลือ ความรักสำหรับคนวันอังคาร คนโสดจะพบรักกับคนที่ปรารถนา คนที่มีคู่แล้ว เป็นช่วงแห่งความสุขความสมหวัง อยากขออะไรก็ได้ของนั้น หรือแอบจะมีเซอร์ไพรส์ได้รับของขวัญเป็นสิ่งของบางอย่าง การเงิน รายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น คนเกิดวันอังคารต้องคอยควบคุมระวังการใช้เงินให้มาก สุขภาพช่วงนี้จะมีอาการวิงเวียนศีรษะ ปวดหัว โชคลาภ สำหรับคนเกิดวันอังคารท่านจะมีลาภปาก มีคนซื้อขนมหรือสิ่งของมาให้ ผู้ที่เกิดวันพุธ การงานช่วงนี้ท่านต้องทำงานด้วยความระมัดระวัง รอบคอบในการทำงาน การเงิน มีเกณฑ์การเสียเงินกับสุขภาพเป็นส่วนใหญ่ ความรักระมัดระวังการพูดจาจะมีปากเสียงกันเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง สุขภาพมีปัญหาปวดเข่าเจ็บเข่า เข่าบวม โชคลาภช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่เหมาะเกี่ยวกับการเล่นหุ้นหรือลงทุนใดๆก็ตาม ผู้ที่เกิดวันพฤหัสการงานช่วงนี้ท่านพยายามคิดเปลี่ยนแปลงงาน ผลักดันตัวเองให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานปัจจุบัน การเงินรายได้มีเข้ามาแค่ไหนก็ออกไปเท่านั้น ไม่มีเงินเหลือเก็บ พอใช้ไปวันๆ ความรักเป็นช่วงที่อยู่กับตัวเอง สุขภาพ ระวังเดินเหินสะดุดหกล้ม หรือเท้าพันกันทำให้ล้มได้ โชคลาภ ปานกลาง เลขที่จะใช้เสี่ยงโชคคือหมายเลข 7000 ผู้ที่เกิดวันศุกร์ การงานระมัดระวังเพื่อนร่วมงานไม่มีความจริงใจ จะทำอะไรหรือพูดคุยจะต้องระมัดระวังให้ดี การเงินมีปัญหาติดขัดด้านการเงิน แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือด้านการเงินกับท่าน ความรักเป็นช่วงที่ท่านรู้สึกสับสนมีปัญหา อาจจะเกิดการยุติความสัมพันธ์กัน หรือจะมีการอยู่กันแบบห่างๆแบบห่วงๆกันสักระยะหนึ่ง สุขภาพระวังจะโดนกระแทกชนช่วงแขน หรือปวดเมื่อยช่วงแขน บาดเจ็บบริเวณช่วงแขนระมัดระวังกันนะคะ โชคลาภผู้ที่คิดจะลงทุนหรือเสี่ยงโชคใดๆก็ตาม ควรจะ เสี่ยงโชคหรือลงทุนไม่มากนัก พอดีพอดีอย่ามากมาย ผู้ที่เกิดวันเสาร์ การงานมีการริเริ่มความคิดในงานใหม่ๆ มีการเปลี่ยนแปลงในงานที่จะทำ การเงินรายได้ที่ได้มานั้นไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วย ความรักคนโสดจะพบคนถูกใจ คนที่อายุน้อยกว่ามาชอบมาสนใจ คนมีคู่แล้วระมัดระวัง อย่าเผลอใจไปให้กับคนอายุน้อยกว่านะคะ สุขภาพระมัดระวังช่วงท้องอาจจะมีการผ่าตัด ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี โชคลาภไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชค การลงทุนใดๆก็ตาม